กูไม่เกรงใจใครเนี่ยโยม ก็เรียกว่าถ้าไม่ได้นอนแค่ก็ได้แต่พี่ขอล้วงนะ ว่า ล้วงพรือ อย่าบ้านจะจ้ากว่าพรือนี่ จะพรือนัดล้วงมันเลย เดี๋ยวอย่าจำเจ้าได้ดู เรื่องอีก้าวคอดตัวนี้ อย่าแต่กว้างเรื่องนั่งมั่งดีอยู่ป่ะ กา กูมันว่าจะเจ้าแต่ล้วงได้เผีย นะ น้องไม่ไหวเลย พอกินข้าวเสร็จกูนอนก่อนเลย กูนอนตึงกว่ากู ตัดล้วงนะ พอหลวงตาดับเกียงของแต่เกียงป๋อง พอหลวงตาดับเกียงวืบกูชี้ขวากลาก เย็ดแม่งกูล้วงสุดมือเลย แต่งเคยมั้ง แต่งมั้งอะไรจัง อันที่ถูกก้าอย่างที่ถูกดื้อ คนนั้นไม่รู้ถูกตรงไหนมันไก่ไก่จ้ากูว่า พอถูกตรงนั้นหยิกเว้ย หยิกกูแย่ลงเพอ มันหยิกเพอเว้ย แย่เพอกูหยิกเพอกูแย่เพอเว้ย เสียงแกรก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  มันแทบแทบ กูชักออกมาแลมือขาดจ้ะ ซอยมันเลื่อย เลื่อยหูหลามน่ะ เลือดลุยเลย ก็เลื่อยไม่รู้ว่ากูมันว่าหลวงยาย แต่กูกำแลนั่งอันย้อนๆ เนี่ย หลวงยายแล้ว กูว่ากันนะหลวงยาย หลวงยายเลื่อยมือเลื่อยหูหลามแล้ว แล้วคนชายเรานี่มันอุบาทว์นี่ ซอยรู้แล้วว่าโตเลื่อยมือแล้ว ไอ้เราใจ ชักมือออกหลบแล้วแยงไข่วาวเว้ย แยงทางหลงกว่า จึงกูว่าลืมนึกเลย จะเช้านอนกับแมวทุกคืนแล้ว จึงเราตูดแมวก็ไม่ได้ เพราะแมวมันนึกว่าหนูอยู่นะ มันคลุบไข่กูที่แหลมบัดอยู่ ว้าว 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 กูตกลบมาเหยียดแม่มันไม่วางเว้ย แมวมันคาบไม่วาง แต่เราลูกคนเฒ่าไล่คนหลานคนตืบเนี่ย พอแน่อยู่ว่าถ้าแมวคาบปลาให้พอหู มันวางแหละ แต่แมวคาบไข่เด้ที่มันก้มลงพอหูแมวอยากหรือ ก็กูปรำจนได้เป่าแหละ วาง มันเจ็บสั่งล้าน ไอ้เรื่องแมวคาบไข่เจ็บๆ ร้อนๆ ผู้อยู่นี่พอดี <coughs> กูไม่รู้ทำพรือเล่นก็กลัว ตักน้ำใส่ขันลงหินเนี่ยปามากบ ก็ไม่อ้อ จะมันเลือดทั้งขัน เล่นลงล่าง เล่นลงล่างมาถึงปบ หินลับปลาหลวงตาตั้งอยู่บนแคร่ กูชักไข่กูตั้งอยู่บนหิน มันเย็นเงียบนี่ หลับไป อ๋อ หลับไป หลับป่ะเลย หลับแล้วสักตี 2 กลางคืนแหละ ตื่นตี 10 อ๋อ ตื่นตี 10 หัวเช้า ก็เลยคนไม่เห็น พรือไม่เห็น ตอนกูตื่นสัก 300 เนี่ยมาอยู่ มากกว่าหลาดเปิดไทย สวยหลวงตามาไปเลย ไปเป็นพยาน คนเต็มเม็ด เจ้านั่งร้องอยู่ว่าได้ว่าพี่หนูนุ้ยไม่น่าทำ หลวงตาขึ้นยืนบนไต่กลอก เป็นครูซอก สวัสดีพี่น้องผมทั้งหลาย วันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าลูกสาวผม ผมไม่ให้ไอ้หนูนุ้ยแล้ว เพราะไอ้หนูนุ้ยพยาบาทลูกผมแรง ผู้ใหญ่กำนันมาเห็นเป็นพยานกันเนี่ยมันนอนหลับไข่อยู่นี่หว่า ไอ้กูตั้งไข่ลงบนหินว่ามันเย็นแกกูหลับไข่ ลาตั้งแต่วันนั้น ใจกูเอา อันนี้ไม่ใจกินมัน เวลาก่อนนะแม่ ผมจะไปหาหมอมารักษา ไปเถอะลูก ครับ ลาก่อน ไปพี่นุ้ย น้องสายทอง ค่ะ น้องอาการพันพรือมั่ง ร้อนพันพรือ เป็นไข้ไทฟอยด์ <laughs> ไม่ใช่ไข้ไทฟอยด์ เขาว่าไข้ไทฟอยด์ ไข้ไทฟอยด์มันเหมือนกับไข้ป่าหรอ ไม่ใช่เหมือนมาเลเรียหรอ พันพรือ มาเลเรียมันจะร้อนเป็นวันเป็นตอน ก็เรียกว่าไข้วันเว้นวันนะ ไข้วันเว้นวัน เดี๋ยวก็รู้ไปแล้ว เมื่อกับไข้ไทฟอยด์มันจะร้อนเบ้อ แต่ถ้าไข้ไทฟอยด์หรือมาเลเรียผมรู้ครับ รู้ยังไงล่ะนุ้ย ผมจับแลปลายตีนรู้เลย อ่ะ ไม่ครับ คนจะไข้มาเลเรีย ไข้ไทฟอยด์จะร้อนแปลบหรือเย็นนิด อันนี้ แต่ถ้าอุ่นๆ อยู่พันนี้ถือว่าไม่ใช่ไทฟอยด์หรือไม่ใช่มาเลเรีย แต่ต้องหน้าผากครับ เอาเลยนะนุ้ย หน้าผากก็ปกติดิ ไม่มีอาการ ไม่มีครับ แต่ต้องคลำแลที่อกครับ ยังไม่ต้องเลย ไอ้อุบาทว์ด้วยไปคลำอกเด็ก ไอ้ยายกูได้ปลุกเลยเนี่ย ไอ้หมานะ ไปไหว้ ไอ้อุบาทว์ แม่แสงเดือน ค่ะ ผมผิดหวัง ผิดหวังอะไรล่ะคะ มาเข้างานแต่งงาน พอเข้าๆ เจ้าสาวไข้ ใส่แต่คอปกติ เจ้าสาวไข้ก็ไม่ได้แต่ง คราวก็แล้ว แม่แสงเดือนท่านช่วยแหลงกับลูกท่านกันนะ ทำไมล่ะคะ บอกว่าน้องแสง น้องสายทองไข้เลยช่วยไข้ให้ตายดิ ให้ตายอีกเลยมันตัวจ้า นั่นมันได้กินข้าวงานแต่งงานเดียว กินข้าวงานศพดีวะ ให้ตายนะ ไปดิ สักเฮือกมา พูดบ้าๆ ไอ้หนูนุ้ยเอาเรือนตื่น อะไรนะ กลับมาก่อนนี่โถ ไอ้หนูนุ้ยเอาตื่นอยู่ ใครบอกอะ มันบอกผมมันจะตื่นเก๋ได้มันแล้ว โยนสักดอก และผู้เป็นแม่ประลอบปลอบหนูแก้ว แล้วก็ไปแล้วปลอบเจ้าให้สาวมา และส่วนเจ้าบ่าวพากาย จากเรือนมา ถ้าแม่พากายการอย่างปรารถนา นำพาผู้พี่มิโรจามาสืบหมอหายามารักษาสายทอง เอาละเจ้าสายทอง เมื่ออาการของ ภราดรหายปกติ ก็หมอเผ่าอนุญาตให้กลับบ้าน ภราดรก่อนที่เดินทางกลับบ้านนั้นจะมีอะไรสนทนากันบ้าง ก็พี่น้องติดตามเราต่อ อาการกายจะหายดีลูกนาทีจะลา เมื่อไปแล้วต้องกลับมา ดอนนาอย่างว่าไหม นำพ่อของเจ้าจงพากาย อยากจะได้ดูหน้าตาอย่างพาที ก็ไปลูกไป อาการกายจะหายดีแล้วสมควรที่จะเดินทางแล้วแหละ ให้นายทองนายแก้วนี่ไปส่ง แต่ถึงทีนายทอง เครื่องยาสมุนไพรเนี่ยตื้อ สำรองไป ว่าจะแปล กันนั่นแหละ ไม่ใช่สำรอง กูเรียกสเป กูเรียกสเปของสำรองไว้ ไว้ใจกูเรียกสเป อ๋อ กูไม่รู้ที่อ่ะ กูรู้ป่านชาดีๆไหนยัง ไปได้จะจงกลับมาลูกนะ ป้าปอจะมาด้วย พ่อจะนำพ่อมารู้จักพ่อเผาด้วย แล้วขันหมากรากไม้ก็พามาเรียบร้อยนะ ไอ้คนเฒ่าคนแก่พามาให้ครบ คือว่ามันจะเรื่องไอ้ได้ไหนทอง ไม่เล็กเลยที คนเฒ่าหมูเฒ่าหมาเฒ่าอุบาทว์ เฒ่าไม่เหลืองเลย ให้เล่นเชื่อมาเรื่องแบบนั้นนะ เกลียดกูนี่ กานายทองต้องไปกับน้อง ไปแต่ไปตามทางกูลักแทงเลยกูหลบ แทงใครอะ แทงสกุลเลย เหลือไม่รู้ใครกัดกันเลยแทงไอ้แก้ว กูจะกัดกันเลยอย่าที่แม่งกูต้องไปมาเนี่ย ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย ใจเลย ลั่นหัวไอ้เปรต อย่างนี้แทงสองคำแทงสามคำฆ่าไอ้หมา ใจอ่อนสู้เคย เฮ้ย แล้วก็สู้เคย เครื่องรางกูจะให้เม็ดเลย แขวนจตุคาม ไม่รู้ตัวเปล่าอ่ะ ป้า แขวนจตุคามนะ ไหนอะจตุคาม ไม่รู้ไปไหนแล้ว เคยไงมึงล่ะ แก้ว นายแก้วว่าจตุคามให้นายทอง ให้เห็นดูมัน รุ่นไหนอะนายแก้ว โคตรหวาน เราในมอนได้ยินจตุคามรุ่นโคตรหวานดิ โคตรเศรษฐีจะได้เคยได้ยิน โคตรหวานนี่เขาทำไหนอะ ทิ้งปลาอยู่ไง พอจตุคามรุ่นโคตรหวานนี่ทำทิ้งปลา จาน มอนได้ยินจตุคามมักจะมาแต่คอน จตุคามเลยมาแต่ ทิ้งปลาล่ะ นายแก้วให้นายทองเป็นของแท้ จาน นายแก้วรู้พรือว่าแท้ หาจตุคามรุ่นโคตรหวานหลวงพ่อนาตาของแท้จุเลยที่ครอบนะ มันมีรหัส ไม่ มันเป็นใบโดดแหละ เป็นอะไรก็เป็นใบโดด ถึงหน้าเนื้อไหลดง แกดีกว่าน้อยอะ ส่วนมากก็ทำใจหนมโคเนี่ย เย็ดแม่มน้ำผึ้งแว่นใหญ่กู น้ำผึ้งแว่นเนี่ย ใส่กรอบบอกรอยกู มันหลายเลย เผื่อล่อใส่กรอบน้ำผึ้งแว่น ลงหัวลั่นเราหนไม่เหลือแว่นเดียว ควายแก้วว่าไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว ไอ้แก้วว่ามึงตะมันพิธีตำว่าแต่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแกไปแล้วไอ้เปรตว่า เยียนออก เยียนออก กูไปนอนอยู่บนแคร่มันก็ไปตาย มาหมดขึ้นจตุคามมัน อะไรได้ลาวะ กี่วันพี่จะกลับมาอีกเลยคะ ก็ไม่กี่วันละน้อง ภาวินีพี่จะกลับมาเยี่ยมอีก ไปเถอะลูก เวลากันมันอีใจ แดดร้อนเดินเดี๋ยวป่านนี้ได้ดี ไปเถอะพี่ ทางนี้น้องจะไปส่งที่ปากประตูบ้านทางนี้จ้า ผมไปก่อนนะครับลุงเภา โชคดีลูก ทางนี้นะครับพี่ ตื่นเต้นไหม ไอ้ร้อย น้องภาวินีไปส่งไอ้ดอน แล้วก็กูเห็น ใช่ไหมแหลง แล้วกูแหลงเลย เติ้นปล่อยลูกปานนี้ชุนคุณน่ะ ชุนคุณน่ะ ลูกเติ้นชุนคุณน่ะ ชุนคุณน่ะ สัตว์โป้กับสัตว์เมียกูไม่กั้งของเดียวกัน ตากั้งของเดียวละเหม็น เปรี้ย อันกว่าแล้ว รถแล้ว รถกว่าแล้วอะ กว่าแล้วอะ ไอ้ได้แล้วอะ แล้วกว่าท้องอะ ท้องอะ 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 ลูกเติ้นท้องอะ แล้วก็ท้องกันทั้งประเทศ แล้วพรือแล นี่ถ้าแม่มึงไม่ท้องมึงแหละ มึงยอมมาเปรตอยู่พรือแล นี่มึงแต่ได้เกิดมาเป็นนี่เพราะแม่มึงท้องมากัน อ่ะ แหลงมาห้าม แม่เราท้องแต่พ่อยัง ถึงลูกเติ้นท้องเบื่อไอ้ตามันไม่จำรับกูแล้ว ท้องหรือ ท้องแล้วเกิด พอเกิดแล้วมารู้ใจนามกุลเคย เธอนี่ใจนามกุลเคย เขาว่าใจนามกุลผมมา พ่อเจ้าเดินหน้าเบิ้ลเอาไว้ นามกุลไรมึงละเว้ย อึกตด อ๋อ นามสกุลเราไม่ตรงกับเพื่อน สกุลเราสกุลอึกตดนั่น ตั้งตดอึกกับมันแหละ หมู่เดียวกัน คนเปรตนามสกุลตดอึก หานั่นได้ ตาพ่อเจ้าว่าเบิ้ลเราตดอึกอ๋อ อาจารย์นามกุลมึงมาใจ ผมมาว่าได้ไหม ยกมาใจนามกุล แต่ว่าได้งั้นมาถือลูกผมมา ถึงในลูกถึงกับผมถือว่าเมียผมมา อันนี้มัน แล้วลุงเภาก็ยังไม่หลับ ทำไมต้องตบไม่เบื่อ กูเกลียดกูนี่ เย็ดแม่มแหลงดูถูกคนแรง ไอ้แกมึงไปต้องไป มึงพาไปตีทุ่มด้วยกันนะ อุบาทว์คน ไปแล้วพอจะยำลบมาแล้ว ไปตายที่น้ำตายป่นๆ สักที กูปิด เห็นดูคนในเปรตนี่เป็นดวงมาบุงรารามากูรักษาให้ ให้แล้วไม่หลบ ใช่ที่ไม่หลบให้แล้ว มันจะดีอยู่เลย อ๋อ เป็นหนี้ก็มั่งที่บ้านนั่น พอได้เนี่ย ไม่แดงไหม มันติดก็ตาได้อะ 100 ติดได้ก็ 100 จะเบื่อได้นี่ เขาไม่ใช่ 100 บาทเนาะ 100 เจ้าเนาะ โอ้ย 100 ยันรุ่นยันแม่ม ไอ้กินเหล้าที่หมู่บ้านเนี่ยไอ้ปีนี้ โอ้ เคยกินเหล้ามั่ง รู้จักกินนั่น ถ้ากินเหล้าบ้านก็จะไปยำไปลุ่มตุ้ม ในยำครบเล่นเลื่อยมั่งโกนมั่ง ให้เจ้าเรื่องในเลยว่าก้มนะจังก็จ้างไอ้พี่ ประมาณจะเน้นต้องดูมาเนี่ยก้านะ รับเมื่อวานก็วิ่งทำบ้านกำลังนึง หาได้ตามได้ไม่สักเส้นได้นะเจ้าจัง เล่งโปรเลย ถ้าวันนี้ตั้งใจสิ้นแล้วนะ ตั้งยำกรุง ว่างไปไหนนั้นเสร็จแล้ว ตอนเช้าในเบิกเบี้ยอย่างนี้ว่างไปแล้ว ในเบิกเบี้ยตอนเช้า7-8 หมื่น ป่าจงไปลูกกรุงเทพที่50,000ใจเอง30,000นะ ทำเพื่อลูก แล้ววิจารณ์ กันอย่างแรกพอจะเรื่นปลื้นดีนานเจ้าพูดก้าวหนาวทิพย์เอาเล่าคนตนว่า เมื่อเบี้ยแล้วมาบ้านตื้นคนเผื่อนเลย ชาเรื่นว่ากันเมื่อเบี้ยเจ้าเอาใจสอนไงต้องเอาไปจังกวดจ้ะ ชาเรื่นจะให้จังกวดไอ้มาก็เด็กเม็ดนั่นแหละ เมานอนนุ่นยำอยู่ตรงนั้นแหละ คำแล้วไม่ลบ คราวนี้ชาเรื่นจะจ้ารอยำจังโตอีจูน ชักเลื่อยเลยเหยียดเมมตอนนึง พอเลื่อยตอนใจไว้โลกเจ้าเล่านี่ คนนั้นถามใจดำมันถามนั่น ไอ้รับเม็ดอย่างนั้นไอ้รับเรารับมาไม่ใช่ มึงพาไปตีตุ้มด้วยกันดิ ตายไหม ตายอยาก นอนแน่งการยกขึ้นตัวตบไหลหุ่นไม่บาน เลยรู้เลยทำใจกับเรา ไปมึงนั่งเนี้ยไปแล้ว อ๋อแน่นอนบอกว่าโดนกา อ๋อแน่ก็ให้กลับมาบ้านนะพี่นะ อย่าพูดจะไปลูกก้องใจนักนะ อย่าทำรำพึงรำพันไม่รู้ มันเป็นเรื่องผูกพันเป็นเรื่องธรรมดา อย่าว่าแต่คนเนี่ยคน แม้แต่กับสัตว์นี่ ถ้าเราเลี้ยงก็มาเร็วนี่มันก็มีข้อผูกพัน มึงเคยเห็นไหมลูกคนเลี้ยงม้าม้าตัวรถจนตายจะม้าโรงเลยนะ ตั้งแต่ไม่ใจใจเลยเอง นี่ก็เหมือนกันในลูกค่ะ ลูกสงสารนะคะสาวแต่สงสารอย่าล่ำมาถึงรักก็รู้ก็มีคู่มั่นแล้ว ไม่มีแล้วค่ะเจ้าของบ้านครับ บ้านหลังนี้บ้านหมอเผ่าไหมฮะตกลูกตก มากันแต่ไหนมาใจมาหมอครับเราถ้ามาหมอขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลย เคยลาวมาหมอละกุ้มดังว่างนี่แขเหมือนปักนึ่งตายุ่งกันแล้ว ปักมึงตายุ่งเปลี่ยนกันไปหากันเลย นี่ไก่รักเจ็บกายมันมากขึ้นนั่งมาเลยลูกตามาหมอมาลูกมา หวัดดีนะครับ นี่พ่อเผ่าเนี่ย กามาในโลกนี้คือหมอเผ่า คุณพ่อ ทำไมหน้าเหมือนพี่ดอนเลยล่ะคะ กูก็สงสัย สวัสดี เด็กนี่แต่หน้าเหมือนในภราดรเปียบ พ่อถามดูชื่ออะไรคะ เจ้านี่มาจากไหน ก็มาจากแขวงเมืองเชียงใหม่ครับ ก็ไอ้ค่ายลูกคู่หมั้นผมไม่สบายนะ โอ้ คู่หมั้นไม่บาย ครับ แล้วเจ้านี่ชื่ออะไรนี่ ผมชื่อภราดรครับ แม่ พ่อทำไมหน้าตาเหมือนกันล่ะคะ ชื่อก็เหมือนกันเลย ก็มันธรรมดา เขาเป็นญาติพี่น้องหรืออะไรไม่รู้ อย่าไปคิดมากดิ คนหน้าตาเหมือนกันกะลุย กูจะเป็นไรไปกระจายมาเลย จะหน้าเหมือนเปียบ มาจี้กระจาย ที่ก็เหมือนอีกระจาย ทำตาไรกูล่ะ ไอ้แล้วก็ ยืนสูงบังหน้ากู ลูกกูไม่ทิ้นไม่ตาบาย ยาวนี่ ไอ้ช่างเปรตนั้นพัทลุงก็เลยตัดรูประเบือหมด ใช่อะ อ๋อ ก็ไอ้หนุ่ยสูงไอ้เท่ง ก็ตัดไอ้ทอง สูงไอ้แก้ว บ้าไปนั่นไปเลย